สวัสดีครับผมเต็งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการอ่านกราฟบาคาร่านะครับหลายคนเนี่ยก็ได้ใช้เทคนิคการเล่นบาคาร่าของผมไปบ้างแล้วก็เข้าใจกันบ้างในบางส่วนนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับสำหรับวิธีการดูเนี่ยว่าเอ้ยห้องนี้เนี่ยมันต้องลงสีมากหรือลงสีน้อยนะครับบางคนก็ อ่านกราฟบาคาร่าเป็นแทงบาคาร่าเป็นแต่ไม่เข้าใจวิธีการใช้เทคนิคบาคาร่านะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังเลือกห้องบาคาร่าไม่เป็นนะครับอันนี้เป็น ภาพของเซ็กซี่บาคาร่านะครับที่ผมได้ปริ้นออกมานะ วิธีการดูเบื้องต้นนะครับเมื่อเราเข้าห้องบาคาร่าไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเราเลือกห้องที่เราต้องการจะเล่นแล้วนะครับ เราจะดูนะครับว่าเอ้ย เซ็กซี่บาคาร่าห้องนี้เนี่ยหรือว่าบาคาร่าห้องนี้เนี่ยมัน ออกไปในทางสีมากหรือสีน้อยนะครับส่วนวิธีการเช็คเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะสอนนะฮะ โอเคนะครับ วิธีการดูของผมนะครับวิธีการใช้เทคนิคบาคาร่าเราจะดูที่ตัวนี้ครับตัวสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะครับ วิธีการดูให้ดูอย่างนี้นะครับใครที่เป็นสายบาคาร่าหรือว่าคอเกมบาคาร่านะครับที่เล่นบาคาร่าอยู่เป็นประจำก็มารับฟังกันได้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เขาทึบนะครับ อันนี้เรียกว่าเขาทึบนะครับส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเขาโปร่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาไม้ขีดนะครับเราจะเรียกรวมๆกันเนี่ย เราจะเรียกรวมๆกันนะครับเขาเรียกว่า เทคนิคสามเกลอหรือว่าการดูกราฟบาคาร่ารองนะครับ ตัวนี้เป็นแดงเห็นไหมครับตัวนี้เป็นแดงนะครับตัวนี้เป็นน้ำเงิน ตัวนี้เป็นน้ำเงินนะครับน้ำเงินมาสองสี ออกแดง น้ำเงินมาสองสีสีแดงหนึ่งนะครับ เวลาเราดูตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้อย่างเดียวก็คืออนาคตนะครับว่าเฮ้ยน้ำเงินมาสองสี แดงมาหนึ่งสีโอกาสเป็นน้ำเงินมากน้อยแค่ไหนให้ดูที่กราฟหลักนะครับ กราฟหลักตรงนี้นะครับจะมีโอกาสเป็นน้ำเงินนะครับเพราะว่าตอนนี้อะไรตอนนี้มันเป็นเขาให้2ตัด2เห็นไหมครับว่า กราฟบาคาร่าเนี่ยเป็นน้ำเงิน2แดง2แล้วก็มาน้ำเงิน1นะครับแต่ว่าเทคนิค3เกลอเนี่ยให้มาเป็นน้ำเงินเราก็ดูเลยครับว่ามันมีโอกาสเป็นน้ำเงินไหมผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นน้ำเงินนะครับ แล้ววิธีการเช็คห้องนะครับก็อาจจะเช็คด้วยวิธีนี้ก็ได้นะครับแต่จะช้าหน่อย เราจะดูไปสัก3ตานะครับใครที่อ่านกราฟบาคาร่าไม่เป็นแทงบาคาร่าไม่ค่อยได้นะครับ ให้เช็คสัก3ตาก่อนนะครับสมมุตินะฮะสมมุติตานี้เราวิเคราะห์ไปเป็นแดง1น้ำเงิน2ใช่ไหมครับเราก็ดูนะครับว่าตานี้มันจะออกเป็นอะไรสมมุติว่ามันออกเป็นน้ำเงินนะครับเราก็จดไว้เลยว่ามันออกสีมากแล้ว2ตานะครับ ออกสีมากแล้ว ออกสีมากแล้ว1ตานะครับเราก็ดูตาต่อไปสมมุติ สมมุติตาต่อไปเนี่ยมันมาเป็นน้ำเงิน2แดง1อีกนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นน้ำเงินใช่ไหมฮะเราก็จดเอาไว้เลยครับมันออกสีมากแล้ว เป็นตาที่2นะครับ แต่ถ้าเราเช็คแล้วทั้งหมด3ตานะครับอันนี้คือ เทคนิคบาคาร่า สำหรับคนที่เล่นบาคาร่ามือใหม่นะครับมือใหม่ที่มาเล่นบาคาร่าหรือว่า คนที่เล่นบาคาร่าในมือถืออยู่แล้วนะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับสมมุติว่าตาที่3เนี่ย มันออกมาเป็นน้ำเงิน1อ่ะมันออกมาเป็นน้ำเงิน2แดง1นะครับมันออกมาเป็นน้ำเงิน2แดง1แต่ตาเนี้ยมันไปออกสีแดงสีแดงก็คือสีน้อยใช่ไหมครับเพราะว่าผมพูดไปว่าน้ำเงิน2แดง1แต่ตาเนี้ยมันไปออกสีแดงนะครับ ถ้ามันออกสีแดงแสดงว่ามันออกสีน้อยนะครับเราก็จดเอาไว้นะครับเราก็ดูเลยนะครับว่าที่เราดูมา3ตาเนี้ย สีอะไรออกมากเอ้ยมันเด่นในทางสีมากหรือสีน้อยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าห้องนี้เนี่ยมันเด่นในทางสีมากเนี่ย เราก็ดูเลย3ตาเนี้ยสีมากแม่งออกมา2รอบสีน้อยแม่งออกมารอบเดียวให้เราเลือกเล่นสีมากนะครับต่อให้มันจะออกสีน้อยก็ตามนะครับ เราก็เลือกแทงสีมากไปนะครับสีมากมากๆแล้วก็เล่นสีมากไปตลอดนะครับและเราก็มาดูนะครับฟังให้ดีนะครับอีกหนึ่งกรณีสำหรับคนที่เล่นบาคาร่ามือใหม่นะครับ ถ้ามันออกในกรณีที่ เป็น น้ำเงิน น้ำเงินนะครับ3ตานะครับถ้ามันออกเป็นน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน3ตาเนี่ย เราดูนะครับว่ามันออกสีตรงข้ามหรือว่าออกตามนะครับถ้าออกตามคือออกน้ำเงินถ้าออกตรงข้ามคือออกแดงนะครับเราก็จดเอาไว้เนี่ยถ้า มา3สี นะครับถ้ามา3สีให้เราตามเราก็ดูนะครับว่า ไอตาที่มันออก3สีเนี่ยมันออกตรงสีตรงข้ามหรือว่ามันออกตามนะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เกมบาคาร่าอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นบาคาร่าจริงๆให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับมันมีประโยชน์ยังไงสำหรับเทคนิคการเล่นบาคาร่าเทคนิคนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยหรือว่าฟังแล้วเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจปฏิบัติแล้วเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ทักมาสอบถามที่ผมได้นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นที่ห้องจริงๆให้ดูกันนะครับว่าการวิเคราะห์เกมบาคาร่าเนี่ยมันจะวิเคราะห์กันยังไงนะครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะไปจัดให้ดูกันจริงๆนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จากที่ห่างหายไปนานนะครับวันนี้ก็มาจัดที่ sagaming เลยนะครับเป็นเกมบาคาร่าออนไลน์นะครับที่ยอดนิยมอยู่ อันดับต้นๆเลยนะครับ อันดับต้นๆพูดถึงเกมบาคาร่าไม่ได้ก็จะมี Sexy Gaming นะครับแล้วก็ SA Gaming นะครับมาดู SA Gaming กันบ้างนะครับในวันนี้นะฮะ ตาแรกนะครับผมลงไปที่แดงก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาจดพร้อมกันนะครับว่าผมเนี่ยได้มากี่ตาและเล่นไม่ได้กี่ตานะครับใครมีกระดาษให้หยิบกระดาษขึ้นมาจดไปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้ผมจะใช้เทคนิควิธีการเล่นบาคาร่านะครับโดยวิธีการอ่านกราฟนะครับคือเราจะอ่าน ที่เขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม้ขีดนะครับจะเรียกรวมกันว่าการอ่านเขาไพ่3จุดนะครับเราจะดูแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะ ตาแรกก็เสมอไปนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับ ใครที่เล่นเกมบาคาร่าออนไลน์อยู่แล้วนะครับลองเอาเทคนิควิธีการเล่นอันนี้ไปใช้ดูนะครับ คือผมจะบอกว่าสูตรบาคาร่าเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับ ใครที่เล่นเกมบาคาร่าบ่อยๆก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ เราจะดูแค่ตัวสุดท้ายนะครับแต่ในตอนนี้นะครับในเกมบาคาร่าตอนนี้เราจะสังเกตว่าเขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบและเขาไพ่ไม้ขีด มันยังขึ้นมาไม่ครบนะฮะก็คือเขาไพ่ไม้ขีดมันยังไม่ขึ้นมามันจะเป็นช่องว่างอยู่นะครับเราก็อันนี้ก็วิเคราะห์ไปจาก กราฟหลักก่อนละกันนะครับกราฟหลักตอนนี้เป็นกราฟปิงปองนะครับ ตอนนี้ก็ยังยืนหยัดอยู่ที่เดิมนะยืนหยัดอยู่ที่แดงเหมือนเดิมนะครับ น้ำเงิน2แต้มแดง4แต้มนะครับ โอเคนะฮะ แดง4แต้มน้ำเงิน1แต้มนะครับตาแรกเราก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ใครมีกระดาษหยิบกระดาษขึ้นมาจดนะครับวันนี้ผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับโดยไม่มีสูตรบาคาร่าและไม่มี การโกงใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เราจะใช้เทคนิคล้วนๆเลยนะฮะใช้เทคนิคล้วนๆเลยนะครับ เราได้มาแล้ว1ตานะครับยังไม่เสียนะครับ ตานี้จัดไปที่น้ำเงินนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยถ้าดูจากกราฟหลักเนี่ยเป็นปิงปองนะครับแต่ถ้าเราดูจากเขาไพ่3จุดตัวสุดท้ายเนี่ยเขาไพ่ไม้ขีดเราขึ้นมา1 1 1เขาแล้ว นะครับถ้าดูจากตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบ เขาไพ่ไม้ขีดเนี่ยจะเป็นแดงทั้งหมด3สีถ้าแดง3ให้เราสวนนะครับสำหรับSA Gaming ห้อง2นะครับ เห็นไหมเราป๊อกมาแล้วนะครับเรียบร้อยจดเอาไว้ครับเราได้มาอีก1ตาตอนนี้เท่ากับว่าเราได้มาแล้ว2ตานะครับ เรายังไม่แพ้เลยนะฮะ ใครที่เล่นเกมบาคาร่าออนไลน์บ่อยๆนะครับลองเอาเทคนิควิธีการเล่น เกมบาคาร่าอันนี้ไปใช้ดูนะ สามารถทักมาสอบถามคุยปรึกษากันได้ตลอดนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นเกมบาคาร่าก็ได้นะครับ ตามนี้จัดไปที่แดงนะครับ500นะฮะ จัดไปที่แดงเลยนะครับ500 น้ำเงิน6แต้มนะครับ แดงแค่2แต้มเองนะครับรอลุ้นใบที่3โอเคตานี้เราไม่ได้นะฮะตาไหนไม่มั่นใจคุณจะสังเกตว่าผมจะลงไปเบาๆนะครับ ตานี้ก็ไม่ได้นะครับก็จดเอาไว้นะครับเราได้มาแล้ว2ตาไม่ได้แค่ตาเดียวเองนะคะ ดูกันไปยาวๆนะครับผมจะเล่นให้ดูประมาณ10นาทีนะครับว่าผมจะ เล่นได้กี่ตานะครับและเล่นไม่ได้กี่ตานะฮะใครที่เล่น เกมบาคาร่าบ่อยๆแล้วรู้สึกว่า โอกาสที่เราเล่นเนี่ยมันโอกาสไม่ได้มันเยอะนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะฮะจะสังเกตเห็นว่าตัวสุดท้ายเป็นน้ำเงินหมดเลยนะครับถ้าดูจากในเขาไพ่3จุดนะครับ จะเป็นน้ำเงินหมดเลยถ้าน้ำเงินมาสำหรับห้องนี้ผมบอกไว้แล้วว่าถ้ามา3สีเหมือนกันให้เราสวนเลยนะครับ ถ้าน้ำเงินมา3ให้สวนแดงแต่ถ้าแดงมา3ให้สวนน้ำเงินนะครับตอนนี้ผมเลยต้องสวนไปแดงนะครับ โอเคนะครับ6แต้ม น้ำเงินแต้มเดียวนะครับได้มาเรียบร้อยแบบง่ายดายนะเห็นไหมครับว่าเทคนิควิธีการเล่นเกมบาคาร่าของผมเนี่ยคือมันใช้ได้จริงนะครับมันวิเคราะห์ได้จริงนะครับส่วนการเลือกห้องเนี่ยว่าเลือกห้องยังไงว่าห้องไหนมันต้องสวนเพราะว่า เทคนิคการอ่านเขาไพ่3จุดเนี่ยมันมีอยู่2รูปแบบนะครับถ้ามา3สีเหมือนกันอย่างที่ผมบอกในตอนแรกว่าถ้ามาน้ำเงิน3ให้เราสวนไปแดงแต่สำหรับเกมบาคาร่าบางห้องนะครับถ้ามาน้ำเงิน3คุณต้องตามน้ำเงินนะครับ วิธีการแยกแยะวิธีการดูห้องอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับคุณสามารถทักมาได้เลยนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่สามารถสอนได้ละเอียดนะครับ จัดไปที่น้ำเงินนะฮะตอนนี้คุณจะสังเกตเห็นว่า น้ำเงินมา3แต่ทำไมผมไม่ลงแดงถูกต้องไหมฮะ ดูกันที่ตานี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเล่นให้ดูนะครับถ้าเราสวน อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกถ้าเราสวนคือเราได้เห็นไหมฮะ แต่เมื่อกี้ผมลองเล่นไปเบาๆนะครับเล่นให้ดูถ้าลงตามเนี่ยมันเสียแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณสวนเนี่ยคือคุณได้แน่นอนนะครับเห็นไหมฮะเทคนิควิธีการเล่นเกมบาคาร่าคือมันไม่ได้ยาก และสูตรบาคาร่าก็ไม่มีจริงนะครับใครที่ยังใช้สูตรบาคาร่าอยู่ก็ ลบทิ้งมันไปซะนะครับ มันไม่มีแน่นอนนะครับสูตรบาคาร่าใครที่เล่นกับผมมานานอยู่กับผมมานานเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าเฮ้ยสูตรบาคาร่าเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับเล่นไปก็ โอกาสได้มันแทบไม่มีเลยนะครับมันก็คือการสุ่มนั่นเองนะฮะ จัดไปที่น้ำเงินนะตานี้นะครับ ตานี้จะเห็นว่าน้ำเงินมา2แดงมา1นะครับดูแค่ตัวสุดท้ายในเทคนิค3เขาไพ่3จุดนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคได้มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งตานะครับ ถ้าห้องนี้มา2สีน้ำเงิน2สีสีแดง1สีหรือว่าสีแดง2สีหรือน้ำเงิน1สีคือมา2ต่อ1อ่ะ คุณต้องลงสีมากนะครับ สีไหนสีมากคุณลงสีนั้นนะครับอันนี้คือเทคนิควิธีการเล่นบาคาร่าออนไลน์ของผมนะครับใครที่เล่นเกมบาคาร่ายังไม่เก่งยังไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้นะครับลองดูคลิปผมบ่อยๆนะครับเอาเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับเป็นเทคนิคที่สอนแนะนำให้ฟรีๆนะครับแต่ถ้าอยากติดตามผมแอดไลน์มาที่ผมได้นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้จัดไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกมบาคาร่า SA Gaming นะครับห้องที่2น้ำเงิน2แดง1นะครับจัดไปที่น้ำเงินเลยนะครับ โอเค7แต้มนะครับได้อยู่นะฮะเรียบร้อยนะครับได้ไปอีก1ตาตอนนี้นะครับผมเล่นมาแล้วนะครับทั้งหมดประมาณ6ตานะครับได้มา5ตาไม่ได้แค่ตาเดียวเห็นไหมฮะ ว่าโอกาสการเล่นเกมบาคาร่าของผมเนี่ยคือมันชัดเจน คือโอกาสได้มันเยอะนะฮะ ก็ดูจากเทคนิคที่ผมเล่นนะครับมาดูตานี้กันก่อนเลยนะครับดูแค่ สีตัวสุดท้ายพอนะครับก็คือเป็นสีแดงเขาไพ่ทึบเป็นสีแดงเขาไพ่ไม้ขีดเป็นน้ำเงินแสดงว่าห้องนี้นะครับแดง2น้ำเงิน1ผมบอกแล้วว่าต้องลงสีมากนะฮะห้องนี้ ถ้าแดง2แบบนี้ ให้เราลงไปที่แดงนะครับแต่ถ้ามา3สีให้เราสวนไม่งงนะฮะใครที่เล่นเกมบาคาร่าประเภทนี้อยู่นะครับ จำเทคนิคไว้ให้ดีๆนะฮะ เรา4แต้มนะครับน้ำเงิน5แต้ม น้ำเงิน4แต้มนะครับตอนนี้ทอยเกมนะฮะ เห็นไหมครับว่าการเล่นเกมบาคาร่าเนี่ยถ้าคุณมีความรู้คุณย่อมได้แน่นอนนะครับ เหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่เล่นหุ้น มีซื้อก็มีขาย เกมบาคาร่าก็เหมือนกันมีน้ำเงินแล้วก็มีแดงนะครับ ถ้าคนไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลยไปเล่นยังไงก็ไม่มีวันได้แน่นอนนะครับก็เหมือนกันนะฮะถ้าคุณมีความรู้ทางด้านเล่น เกมบาคาร่านะครับคุณก็จะมีความรู้ คุณก็จะมีโอกาสได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้จัดไปที่น้ำเงินนะครับ ผมบอกเสมอว่าถ้าตาเมื่อกี้มันเสมอ ถ้าตาเมื่อกี้เราลงแดงนะครับแล้วมันเสมอคุณต้องโยกมาลงน้ำเงินในทันทีนะครับเพราะว่าตานี้โอกาสจะได้เนี่ยประมาณ 60% นะครับไม่ถึง 80 ก็คือตานี้ก็ต้องวัดใจนะเพราะว่าโอกาสได้มันแค่ 60% เองนะครับ น้ำเงิน4แต้มนะครับ โอเคนะฮะตานี้เราไม่ได้นะครับตานี้เราไม่ได้ก็จดเอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะถ้าหลังตาเสมอคุณไม่มั่นใจคุณปล่อยข้ามเลยนะครับแล้วคุณไปเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้นะฮะ จัดไปที่แดงนะครับจัดไปที่แดงเลยนะฮะในตานี้ โอเคนะฮะจัดไปที่แดง ทำไมผมถึงลงไปที่แดงนะครับดูแค่ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นแดง2น้ำเงิน1นะฮะคุณเห็นไหมฮะ ถ้ามองในเกมบาคาร่าในกราฟเนี่ยจะเป็นแดง2น้ำเงิน1คุณเลือกลงไปที่แดงเลยนะครับในตานี้ น้ำเงินแต้มเดียวเองนะครับ โอ้โหแดงบอดนะฮะ โอ้โหน้ำเงิน9นะครับ โอ้โหบอดสนิทนะครับไม่เป็นไรนะครับ ตั้งแต่เราเล่นมานะครับเราได้มา5ตานะครับไม่ได้อยู่3ตานะครับ โอกาสชนะยังเยอะอยู่ดีนะครับเทคนิคของผมเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าเกมบาคาร่าเนี่ยคือ มันก็เป็นการวัดใจนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้วิธีการเล่นเกมบาคาร่ามันก็จะมีโอกาสได้มากขึ้นนะครับจากที่ผมเล่นมาเนี่ย โอกาสได้มันก็มากตลอดนะครับมัน มีมากกว่าอยู่แล้วนะฮะ โอเคจากที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับน้ำเงิน3เราสวนแดงนะครับ เทคนิคของผมเนี่ยมันไม่ได้ 100% นะครับแต่ถ้าคุณมีความรู้คุณมีเทคนิค การเล่นเกมบาคาร่าชนิดเนี้ยคุณสามารถเล่นได้ทุกเว็บเลยนะครับที่มันเป็นเกี่ยวกับเกมบาคาร่าคุณจะเล่นได้หมดเลยนะฮะน้ำเงิน6แต้มนะครับ ลองดูใบนี้โอ้โหสวยงาม7แต้มนะฮะ7แต้มแต้มเดียวก็เสียวได้นะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับจดเอาไว้นะครับตอนนี้เราได้มาแล้ว6ตาไม่ได้แค่3ตานะครับโอกาสได้ยังเยอะอยู่ดีนะครับต่อให้ผมเล่นยังไงก็โอกาสได้กันเนี่ยก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับคุณต้องเดินเงินให้ดีนะครับถ้าคุณเล่นเกมบาคาร่าแล้วคุณเดินเงินไม่ดีคุณโลภเนี่ย สุดท้ายมันก็เจ็บตัวได้นะฮะจัดไปที่นะครับตอนนี้นะฮะ จัดไปที่น้ำเงินเลยนะครับน้ำเงิน2แดง1นะครับลงสีมากเหมือนเดิมอย่างที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนะฮะ ดูกันต่อเลยนะครับ ใครที่อยากได้เทคนิควิธีการเล่นเกมบาคาร่าเนี่ยทักมาได้นะครับแต่ผมไม่มีสูตรบาคาร่าให้นะต้องบอกก่อนนะครับโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับได้มาอีกแล้ว1 step นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ7ตานะครับไม่ได้แค่3ตานะครับโอกาส การเล่นเกมบาคาร่าของผมเนี่ยคือ เปอร์เซ็นต์การได้อะมันสูงนะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ได้อะมันนิดเดียวนะครับแต่จะไม่ให้เราเล่นไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะครับ มันก็มีเสียบ้างนะครับการเล่นแบบนี้นะฮะแต่เราจะทำยังไงอ่ะให้เราได้มากที่สุดเสียและเสียน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับเสียน้อยที่สุดแต่ให้ได้เนี่ยต้องมากที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ตานี้ละกันนะครับ เดี๋ยวรอนะฮะรอนะฮะใครอยากศึกษาวิธีการเล่นเกมบาคาร่าทักมานะครับ โอเคนะฮะเรา7แต้มนะครับได้มาเรียบร้อยนะครับโอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจเทคนิควิธีการเล่นบาคาร่าก็ทักมานะครับ